สวัสดีค่ะ ก็เจอกันอีกแล้วนะคะกับตู้อัตโนมัติโดย e-box by วินิจฉัยค่ะทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเอาใจนะคะสำหรับใครที่มองหาตู้อัตโนมัติที่จะไปควบคุมนะคะไม่ว่าจะเป็นสวนนะคะหรือว่าสนามหญ้านะคะใกล้ๆบ้านของเราหรือหน้าบ้านของเรานี่แหละนะคะแต่ว่าเจอปัญหานะคะจากที่ไปดูนะคะอาจจะเจอว่าเอ้ยตู้ใหญ่เกินไปนะคะหรือสเปคที่ที่มัน over spec นะคะเราไม่อยากได้แบบนั้นนะคะเราอยากจะใช้พื้นที่เล็กๆนะคะไม่กี่ไร่นะคะแล้วก็ควบคุมนะคะผ่านมือถือหรือว่าตั้งเวลานะคะหรือไม่ต้องควบคุมอะไรนะคือควบคุมโดย manual ของเรานะคะวันนี้นะคะวินิจฉัยของเรานะคะก็จะมีตู้ประเภทนี้นะคะมาแนะนำให้ทุกๆคนได้ดูกันค่ะว่าตู้แบบนี้นะคะเราก็มีนะคะขึ้นงานต่องานและก็ส่งงานให้กับลูกค้าด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะพาไปดูกันค่ะว่าข้างในตู้แบบนี้จะเป็นอย่างไรตามไปดูกันเลยจ้า นี่เลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูตู้นะคะซึ่งคลิปนี้นะคะทุกคนนะคะโชคดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าจะมีตู้ประเภทเดียวกันนะคะแต่ว่าจะเป็นการควบคุมแบบสองลักษณะนะคะตู้แรกก็คือควบคุมผ่านมือถือนะคะแล้วก็ตู้ที่สองเนี่ยก็คือคุมเองอ่าหน้าตู้นะคะซึ่งนะคะตู้นี้นะคะก็จะใช้สำหรับคุมปั๊มน้ำขนาดสามแรงค่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยจ้ะว่าจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวดูตู้ที่คุมผ่านมือถือกันก่อนนะคะสำหรับตู้นี้นะคะก็จะอยู่ในในส่วนของตู้พลาสติกอย่างดีเลยนะคะทุกคนนะคะตรงนี้นะคะสัดส่วนเท่ากันนะคะเหมือนกันนะคะสวยงามเดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยจ้ะว่าจะมีอย่างไรนะคะ โอเคนะคะอย่างที่บอกนะคะสเปคตรงนี้เนี่ยจะเป็นสเปคที่แบบ ง่ายๆนะคะสบายๆสำหรับใครที่ต้องการแบบควบคุมเฉพาะปั๊มน้ำนะคะไม่ต้องแบ่งโซนนะคะทุกคนนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะก็คือเหมือนกับว่าเปิดครั้งเดียวนะคะโซนเดียวนะคะไหลทุกจุดนะคะที่ที่เราต่อก๊อกไว้นะคะเดี๋ยวไปดูข้างในนะจ๊ะตรงนี้นะคะไม่มีอะไรมากนะคะแล้วก็ซับซ้อนนะคะอยู่ที่ว่า ในส่วนของการขึ้นงานเนี่ยเราจะวาง layout นะคะอย่างไรนะคะให้เหมาะสมนะคะหรือสมดุลกันตัวที่สีแดงๆนะคะตรงนี้จะเป็นเบรกเกอร์นะคะทุกคนนะคะเบรกเกอร์นะคะก็จะตัดต่อในส่วนของระบบไฟนะคะภายในตู้ทั้งหมดนะคะถัดมาจะเป็นตัวกันไฟตกไฟเกินค่ะนะคะ ถ้ามีกระแสไฟตกนะคะหรือไฟมามากจนเกินไปนะคะตรงนี้เขาก็จะสั่งนะคะต ตัดนะคะระบบไฟไม่ให้ทำงานนะคะป้องกันนะคะปั๊มของเรานะคะ ไม่นะคะตรงนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะคะซึ่งนะคะถ้าใครไม่ต้องการตัวนี้ก็ได้นะคะในส่วนของการใช้งานของตู้แต่ละประเภทนะคะแล้วแต่ว่าเราต้องการแบบไหนสเปคไหนราคาเท่าไหร่นะคะต่อมานะคะจะเป็น magnetic นะคะสำหรับสามแรงนะคะตรงนี้นะคะแล้วก็จะเป็นในส่วนของโซน off นะคะตัวควบคุมนะคะสื่อสารสั่งงานนะคะประมวลผลนะคะการสั่งงานผ่านมือถือนะคะนะคะตรงนี้ก็จะเป็น terminal นะคะเนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้แบ่งโซนนะคะเข้าก็คืออในส่วนของอต่อนะคะในส่วนของไฟนะคะ ไฟสองร้อยยี่สิบใช่ไหมคะเข้าไปนะคะส่วนออกนะคะออกหมายถึงสิ่งที่เราจะต้องการควบคุมอะค่ะซึ่งตรงนี้นะคะก็คือปั๊มน้ำถูกไหมคะปั๊มน้ำขนาดสามแรงคุณก็เอาสายมาจ้ำกับ terminal ตรงนี้ได้เลยนะคะง่ายๆนะคะสบายๆนะส่วนสายไฟตรงนี้นะคะก็จะเป็นต่อมานะคะเป็นสวิตช์หน้าตู้นะคะก็จะมีในส่วนของ แอปต่างๆนะคะที่ให้โหลดนะคะได้เลยนะคะซึ่งตรงนี้นะคะเราก็จะทำคู่มือนะคะสอนนะคะโหลดนะคะสอนใช้งานนะคะจนกว่านะคะลูกค้าจะเป็นนะคะนี่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสวิตช์หน้าตู้ค่ะนะคะ overload นะคะปุ่มสีเหลืองนี้นะคะถ้านะคะไฟตกไฟเกินใช่ไหมคะหรือ กระแสไฟวงจรภายในนะคะผิดปกตินะคะ overload จะมีไฟไฟติดขึ้นนะคะเมื่อไหร่ที่ไฟสีเหลืองขึ้นนะคะตู้นี้จะใช้งานไม่ได้นะคะเดี๋ยวลูกค้าก็มาดูค่ะมาสังเกตดูว่าเออเกิดจากการผิดปกติอะไรตรงไหนหรือเปล่านะคะ นะคะต่อมานะคะจะเป็น power นะคะปุ่มสีแดงนะคะ power นะตรงนี้นะคะไฟจะติดก็เมื่อเราทำงานนะคะเราสั่งงานนะคะ แล้วก็ run ก็เหมือนกันนะคะ power กับ run เนี่ยก็จะติดพร้อมๆกันนะคะส่วนต่อมานะคะจะเป็นสวิตช์เปิดปิดหน้าตู้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย เป็นการควบคุมสั่งงานผ่านมือถือนะคะถ้าเรานะคะตั้งมือถือเซตค่าอะไรเรียบร้อยไปแล้วนะคะบิดมาที่ auto นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะก็เราสั่งงานผ่านมือถือได้เลยนะคะแต่ถ้าวันไหนที่เรานะคะอยากควบคุมเองหน้าตู้นะคะหรือมาที่หน้างานหน้าสวนแล้วนะคะไม่ได้เอามือถือมานะคะตรงนี้นะคะก็สามารถนะคะเปิดปิดเองหน้าตู้แต่ว่าเราต้องมา กดปุ่มนี้นะคะมาที่แมนนะคะก็คือแมนนวลนั่นเองนะคะนี่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้นะคะควบคุมปั๊มน้ำขนาดสามแรงนะคะสั่งงานผ่านมือถือค่ะทุกคนนะคะต่อมานะคะหน้าตาเหมือนกันเลยจ้าหน้าตาเหมือนกันนะคะแต่ว่าแต่ว่านะตรงนี้นะคะเขานะคะจะนะคะ ทำงานโดยแมนนวลเองค่ะนะคะก็อย่างที่แจ้งไว้นะคะก็คือเราขึ้นงานนะคะตามความต้องการของลูกค้านะคะลูกค้าอยากจะได้สเปคนะคะ โอเวอร์นะคะขั้นเทพขนาดไหนเราจัดทำให้ได้หรือจะเอาสเปคธรรมดาแค่ไหนนะคะแค่เอาไปติดนะคะเดินเปิดปิดเองตั้งเวลานะคะเราก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะทุกคนนะคะซึ่งไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตู้นะคะคุมนะคะปั๊มสองแรงและสามแรงเนี่ยนะคะจะใช้ตู้พลาสติกเบอร์นี้นะคะเท่ากันนะคะไม่ใหญ่หรือเล็กไปกว่านี้แล้วนะคะยกเว้นว่าลูกค้าเนี่ยจะต้องการใส่อะไรเข้าไปนะคะเพิ่มเติมอะไรเข้าไปอีกนะคะมาดูข้างในกันจ้านะคะไม่ต่างกันนะคะทุกคนไม่ต่างกันเลยนะคะส่วนประกอบทุกอย่างเหมือนกันจ้านะคะอ่านะคะก็จะมีในส่วนของนะคะตัวเบรกเกอร์เนาะนะคะแล้วก็กันไฟตกไฟเกินนะคะตรงนี้เนี่ย กันไฟตกไฟเกินนะคะจากหลายๆสิบตู้ร้อยตู้ที่เรา ต่อขึ้นมาให้กับลูกค้านะคะบางคนไม่ใส่ก็มีนะคะแต่ว่า แนะนำนะคะแนะนำเลยควรใส่ไว้ดีกว่าเพราะว่าเราไม่รู้ว่าขณะที่เราใช้งานนะคะกระแสไฟของเรามีการตกหรือเปล่าเกินหรือเปล่านะคะส่วนใหญ่นะคนที่ไม่ใส่เนี่ยนะคะในส่วนของปั๊มเนี่ยหรืออุปกรณ์ตัว magnetic เนี่ยจะเสียบ่อยนะคะเสียเร็วกว่าคนที่ใส่นะคะตัวนี้ก็ป้องกันไว้เลยนะคะตัวราคา ไม่กี่ร้อยนะคะทุกคนตรงนี้แนะนำนะคะในส่วนของตัวกันไฟตกไฟเกินนี่คือมีประโยชน์คุ้มค่ามากๆนะคะใส่ไว้ด้วยค่ะนะคะหลังจากนั้นก็จะเป็น magnetic ขนาดสามแรงนะคะเข้านะคะก็คือต่อไฟเข้าเลยนะคะสองร้อยยี่สิบออกก็คือเอาในส่วนของสายปั๊มนะคะที่เราต้องการควบคุมอ่ะเอามาต่อตรงนี้นะจ๊ะในส่วนของตรงนี้นะคะหน้าตู้นะคะก็ต่อมาที่สวิตช์หน้าตู้เหมือนกันเลยนะคะแต่แต่ว่าตู้นี้นะคะจะไม่มีในส่วนของอ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ คิว อาร์ code นะคะหรืออะไรแต่นะคะก็จะมีในส่วนของ คิว อาร์ code ของบริษัทนะคะเกิดปัญหาอะไรอยากสอบถามอะไรตรงไหนนะคะโทรมาที่เบอร์โทรหรือเบอร์ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะนะคะตัวนี้ใช้งานง่ายนะคะสบายๆนะคะแล้วแต่ความต้องการนะคะคือไม่มีตู้ไหนที่ดีหรือไม่ดีกว่ากันนะคะอยู่ที่ว่านะคะหน้างานเราเป็นยังไงเราต้องการใช้ตู้แบบไหนนะคะก็ ทำตามนะคะขึ้นงานนะคะเราก็ขึ้นงานให้กับลูกค้าแบบนั้นจ้า นี่แหละค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะในส่วนของตู้นะคะไซส์เล็กนะคะซึ่งเราก็สามารถขึ้นงานให้กับในส่วนของการคุมปั๊มนะคะตั้งแต่ปั๊มอัตโนมัตินะคะหนึ่งแรงแรงขึ้นสองแรงสามแรงนะคะสำหรับใครที่มองหานะคะ ในการที่จะไม่ต้องแบ่งโซนนะคะคือเปิดทีเดียวเนี่ยน้ำนะคะกระจายทุกจุดนะคะซึ่งตรงนี้นะคะปั๊มของเราน้ำของเราก็เพียงพอในการใช้งานด้วยนะคะหมายถึงว่าเป็นพื้นที่นะคะไม่ใหญ่มากนะคะสนามหญ้าสวนเล็กๆนะคะขนาดพื้นที่ หนึ่งไร่นะคะไร่ครึ่งหรือสองไร่นะคะ ที่ที่มันเหมาะสมนะที่เราคำนวณอัตราการใช้น้ำนะคะแล้วก็ในส่วนของไฟที่เพียงพอแล้วเนี่ยนะคะแนะนำนะคะตู้แบบนี้ก็มีนะคะซึ่ง หลายๆคนอาจจะกำลังมองหาอยู่นะคะอย่างที่บอกไปนะคะบางทีอาจจะไป หาเลือกซื้อนะคะตามร้านนะคะหรือตามห้างต่างๆเนี่ยมันจะมีในส่วนของตู้ใหญ่นะคะหรืออาจจะเป็นตู้เหล็กไปเลยซึ่งตรงนี้จะมีผลนะคะต่อนะคะในส่วนของค่าใช้จ่ายของเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะซึ่งสำหรับตู้ในลักษณะนี้นะคะก็มีนะคะสำหรับทุกๆคนนะคะซึ่งเราเองเนี่ยก็ขึ้นงานนะคะตามความต้องการของลูกค้าอยู่แล้วนะคุณต้องการแบบไหนนะคะอาจจะใช้อะไรบ้างนะคะสเปคของดีนะคะปานกลางหรือของพอใช้นะคะหรือว่ามีงบนะคะเท่านี้นะคะอาจจะได้อยากต้องการแบบนี้นะคะสามารถทำให้ได้ไหมนะคะก็มาคุยกันนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้นะคะตู้พวกนี้นะคะก็คงจะเป็นประโยชน์ต่อ ใครหลายๆคนที่กำลังมองหานะคะหรือกำลังอยากจะทดลองใช้ตู้แบบนี้อยู่นะคะก็แนะนำนะคะนะคะยินดีนะคะให้คำปรึกษานะคะตลอดการใช้งานเลยทีเดียวนะคะ เราเป็นเพื่อนในการทำเกษตรนะคะกับทุกๆคนนะคะเคียงคู่กันไปอยู่กันไปยาวๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะทุกคนนะคะเดี๋ยวมาเจอกันในตอนต่อไปจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ